สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ ก็เป็นแซนด์วิชเหมือนเดิม แต่ว่าไส้ที่แตกต่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเคาะไข่กันค่ะ วันนี้ใช้ไข่2ใบ แล้วก็ใส่ผักด้วยนะคะ วันนี้เราใส่ผักด้วย ใส่นมเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาไข่ใส่ลงไป ไข่ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะ ทอดให้เบคอนเขาเหลืองนิดนึงนะคะ
ป้าทำผิดแล้ว มันต้องใส่นั้นก่อน ต้องใส่โปเตโต้ก่อน
ด้านนี้เราก็จะวางแฮม แล้วก็ชีสค่ะ ของชอบของครอบครัว ชีสนะคะ นี่ค่ะ ลงไป เพื่อให้เขามีความยืด เสร็จแล้วก็เอาเบคอนทับข้างบนอีกรอบนะคะ โอเค ตักใส่จานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดดูความยืดของชีสกันค่ะ
มาลองตัดดูด้านในกันจ้ะว่าจะ แน่นด้วยเบคอนขนาดไหนนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ติดตามเราด้วยนะคะ Arin Kitchen ค่ะ นี่เลยค่ะ เน้นๆแน่นๆ เราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ